สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับรายการมิติโลกหรือ World Vision นะคะ ทุกวันจันทร์ห้าทุ่มที่สถานีโทรทัศน์สุวรรณภูมิค่ะ แล้วก็ที่คลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดสองห้า นะคะ จริงๆแล้ว รายการมิติโลกเนี่ยเราหยิบมิติที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย และประเทศไทยเกี่ยวข้องกับโลกใบนี้เนี่ยนะคะ แล้วก็หมู่นี้หลายท่านก็จะได้เห็นว่าเรียนคุยเรื่องของ ที่มาของรายได้ประเทศไทยค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ที่คนรู้จักประเทศไทยก็คือรู้จักในฐานะที่ไทยเราเนี่ยเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ด้านอาหารนะคะ แล้ว ถือเป็นนโยบายหลักต่อเนื่องมายาวนานจนถึงณเวลานี้ก็คือ การส่งออกเนี่ยนะคะเป็นทิศทางหนึ่งที่เป็นที่มาของรายได้ที่ลงไปสู่ ภาคครัวเรือนทีเดียวนะคะสถานการณ์การส่งออกวันนี้เนี่ยหลายท่านก็คงจะเห็นนะคะ เราจะไม่พูดถึงเรื่องข้าวยางพาราปาล์มอ้อยทั้งหลายแหล่ซึ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจหลักที่ประเทศไทยส่งออกแล้วก็คนรู้จักประเทศไทยเพราะเราเป็นผู้ส่งข้าวรายใหญ่ทีเดียวนะคะแต่อีกเรื่องหนึ่งซึ่งไม่แพ้กันนั่นคือเราพูดถึงเรื่องข้าวปลาผักผลไม้และผักผลไม้เนี่ยนะคะเราก็เป็นผู้ส่งออกรายใหญ่เช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าท่านลองทบทวนดูว่าใน หนึ่งถึงสอง ปีมานี้คณะรัฐบาลทหารที่มีการส่งผ่านเนี่ยนะคะก็จะพูดถึงเรื่องของภาวะการติดลบของเรื่องส่งออกเนื่องจากเศรษฐกิจโลกเนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังซบเซาและก็ค่อยๆฟื้นตัวทีละนิดทีละนิดปัญหาของเรื่องค่าของเงินที่แข็งตัวอ่อนค่ารวมถึงเรื่องของราคาน้ำมันที่ดิ่งลงนะคะรวมไปถึงเรื่องของความผันแปรของอากาศก็มีผลกระทบต่อเรื่องของการส่งออกเช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้วันนี้ดิฉันก็เรียนเชิญแขกประจำของเราอีกท่านหนึ่งนะคะที่มาพบกับคุณผู้ชมเสมอๆแล้วก็ให้ข้อคิดที่ดีนะคะวันนี้ว่าด้วยเรื่องของ ทิศทางการส่งออกผักผลไม้ไทยนะคะดร.ชฎิล นิ่มนวลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะดร.ชฎิลเองเนี่ยเป็นผู้ที่คร่ำวอดในวงการของพืชผักผลไม้ของประเทศไทยมายาวนานกว่า สามสิบ ปีนะคะแล้วท่านก็เป็นกรรมการผู้จัดการของ ซี วาย อาร์ Agrotech Center นะคะทีนี้เอ่อ ทันทีทันควันเลยว่าสถานการณ์วันนี้เนี่ย ชาวบ้านก็มองว่าอุ๊ยทำไมเศรษฐกิจซบเซาหรือว่าการส่งออกส่งไปได้น้อย
ครับ ครับ
ที่จริงภาวะการส่งออกถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องข้าวยางมันกุ้งอะไรทั้งหลายแหล่เหล่านี้เนี่ยผักผลไม้น่าจะยังคงสดใสอยู่ไหมคะ
ครับ ครับตลาดของผักผลไม้ตอนนี้ที่จริงแล้วเนี่ยตตลอดระยะเวลามาเนี่ยมากกว่า สามสิบ ปีมาแล้วตลาดผักผลไม้เป็นตลาดที่ใหญ่มาก
ค่ะ
โดยเฉพาะตลาดยุโรปซึ่งสมัยก่อนเนี่ย
อ่าใช่
แม้แต่ละประเทศเนี่ยมีร้านอาหารไทยเนี่ย
ค่ะ
ที่ลอนดอนนี่ประมาณ สองหมื่น ล้านนะ
ค่ะในโซโหนี่ผักผลไม้ไทยทั้งนั้นค่ะ
เยอะแยะหมดเลย แล้วก็แถวฝรั่งเศสเนี่ยมันจะมีร้านร้านร้านขาย green grocery ของอยู่ในปารีสเลย
ค่ะ
มีหลายร้านไม่ว่าตังแฟร์ไม่ว่าปารีสโตเยอะแยะไปหมด อันเนี้ยมีผักผลไม้ไทยเข้าไปขายหมด
เยอะแยะไปหมด ค่ะเยอรมันก็เยอะ
เยอรมันเยอะ แล้วก็เบลเยียมเนเธอร์แลนด์นี่เป็นเป็น
ค่ะ
center ในการกระจายสินค้าออกไปในยุโรป ยี่สิบ กว่าประเทศเลย
ใช่ค่ะจำได้ตอนเป็นนักเรียน
นะ ครับ
ตอนไปเรียนหนังสือเนี่ยค่ะคุณยาย เอ่อไปซื้อมะม่วงเอามาฝากมีอยู่บ่ายหนึ่งยายบอกนี่มีมะม่วงไทยมาฝากเราตกกระจายเลย
ครับ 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 ครับ
นะท่านก็บอกบอกว่าเป็นฮิตมากนะผลไม้ไทยเนี่ยตอนนั้นสมัยเรายังเด็ก
ครับ ครับ ครับไม่ไม่ไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวนะแต่ว่าคนอินเดียก็ดีคนจีนก็ดีเวียดนามที่อพยพไปอยู่ก็ดีหรือแม้แต่คนลาวก็พวกนี้คือใกล้ชิดกับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยผักผลไม้ในลักษณะที่เป็นโซน
ๆนิยมอืม ค่ะ
tropical zone เนี่ย
อืม
คนพวกนี้จะนิยมจนไปมี ครอบครัวอยู่ที่นั่นลูกหลานมาก็เลยนิยมไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดทางด้านของผักผลไม้ไทยเนี่ยจึงขยายไปในทางด้านยุโรปมา
ใช่
สามสี่สิบ ปีที่แล้ว
เรียกว่าเรานี่เป็นตัวแทนของผักผลไม้เขตร้อน
ครับ
ที่เป็นเป็นหมายเลขหนึ่งอะ
หมายเลขหนึ่งเลยใช่ไหม
หมายเลขหนึ่งได้ใช่ไหมคะ
สมัยก่อนจีนยังยังไม่มี
โอ้จีนยังโนเนม
อะไรเลย ยัง no name อยู่เลยใช่ไหมเวียดนามนี่ไม่รู้จักเลยใช่ไหมมีไทยอย่างเดียวที่ส่งไปเนี่ยสมัยก่อนนี้เครื่องบินในแต่ละแต่ละเที่ยวเที่ยวที่ไปเนี่ย
<laughs> อืม ไม่รู้จักเลย
ขนผักผลไม้เราไปเต็มหมดอ่ะ
เรียกว่า airspace นี่ของเราหมด
ไม่นี่แหละแย่งกันครับ airspace นี่แย่งกันมากเลยสมัยก่อนใส่เข่งเลยนะ
เออ ฮะ
สมัยตอนที่ผมทำแรกๆสักสามสิบปีที่แล้วเนี่ยส่งไปฝรั่งเศสเนี่ย
ค่ะ
ทีหนึ่งยี่สิบตันนี่ใส่เข่งใส่เข่งไปเลย
อืม
ใช่ไหมกะเพราโหระพาผักชี กุ้ยช่ายอะไรพวกนี้ตะไคร้ใบมะกรูดพวกนี้ใส่เข่งไปเลย
ค่ะเพราะว่าตัวเองก็ไปไปเวลาจะทำแกงอะไรทีก็จะไปซื้อแต่ว่าด้วยอาการที่มันแพง
ครับ ครับ
เรียกว่าเด็ดใบ
จะ
ทุกใบ
นับใบกัน <laughs> นับใบกัน
<laughs> นับใบเลย เนี่ยนะคะ
ตะไคร้ก็นับก้านกันเลยใช่ไหมอืม
อ่า ค่ะทีนี้ภาวะหลังๆเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยสภาวะเศรษฐกิจโลกวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าความผันผวนของเรื่องค่าเงินเอ่ย ความขัดแย้งในบางเรื่อง
ครับ
ก็ทำให้เรื่องของอาหารการกิน
ครับ
เนี่ยนะคะมีปัญหาอยู่บ้างเหมือนกัน
ครับ
วันสถานะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะยังคงตลาดเรายังคงดีอยู่ไหม
ที่
ในยุโรปหรือในอเมริกา
ที่จริงถ้าอาจารย์พูดอย่างนั้นเนี่ยว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันมีผลไหมก็ถ้าถ้าเราคุยกันจริงๆแล้วมันก็มีผลกระทบแต่ไม่เยอะเพราะว่าเพราะว่าคนต้องกิน
ค่ะ คนกิน อ่า
เนี่ยกินแล้วถ่ายออก
ค่ะ
งั้นทุกวันเนี่ยต้องกินยังไงก็ต้องกินแต่ปัญหาที่เป็นหลักใหญ่เนี่ยมันเป็นปัญหาเรื่องของเรื่องของความปลอดภัยเสียมากกว่า
ค่ะ อ่า
ไม่ใช่ปัญหาของเพราะว่าเขาไม่มีเงินแล้วไม่กินใช่ไหมถึงไม่มีเงินเนี่ยเขาเขาก็ยังแต่ว่าอาจจะประหยัดแล้วก็คัดเลือกสินค้ามากขึ้นเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ
เงินมันเริ่มหายากไม่ว่าเราจะซื้อเนี่ยก็จะจ่ายเงินลงไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ คิดเยอะขึ้นมาหน่อย
ก็คิดขึ้นมาเยอะขึ้นมาหน่อยแต่นี้ก็เน้นไปเรื่องของคุณภาพแต่ปัญหาของเราเนี่ยเราก็มีปัญหาเรื่องของคุณภาพเข้ามาอันเนื่องมาจาก
อืม
การพัฒนาของประเทศในยุโรปก็ดีใน เพื่อนบ้านเราก็ดีแม้ในจีนแม้ในอินเดียซึ่งเป็นตลาดใหม่ๆซึ่งเราเห็นเนี่ยนะหรือแม้กับเกาหลีรัสเซียที่เราเห็นเนี่ยเป็นตลาดใหม่ๆเนี่ยก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้วก็รายได้ก็สูงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นกลุ่มคนพวกนี้ก็จะมุ่งมุ่งเน้นไปที่สินค้าที่มีคุณภาพสูงขึ้นฉะนั้นหน้าที่เราอะหน้าที่
อืม ค่ะหน้าที่เรา
ที่เราจะต้องผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ
อ่า แสดงว่าลูกค้าก็เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปรสนิยมลูกค้าก็เปลี่ยนไปแล้วก็สตังค์ในกระเป๋าก็เริ่มใช้อย่างมีคุณค่ามากขึ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นซัพพลายเออร์รายใหญ่ของโลกก็ควรจะต้องมีการปรับ
ก็เปลี่ยนไป ก็ก็ มีคุณค่ากัน ครับ ปรับอย่าง
ปรับอย่างอย่างอย่างยิ่งทีเดียว
ครับ
นะคะทีนี้อีกอันหนึ่งที่เห็นชัดมากก็คือว่า ไอ้ความไม่ค่อยเสถียรช่วงช่วงหลังนี้เราจะเห็นอเมริกาเนี่ยเขาเป็นเจ้าใหญ่หมายเลขหนึ่งของโลกใช่ไหมคะเศรษฐกิจเขาหมายเลขหนึ่งเนี่ยอเมริกาเองก็ส่วนส่วน
ครับ ครับ ครับ
หลายเรื่องเหมือนกันเนื่องจากคอนฟ lict ภายในเอ่ยแล้วก็เรื่องอเมริกาก็ไปมีปัญหากับประเทศอื่นๆในโลก
ครับ ครับ
เนี่ยนะคะมันกระทบไหมคะระหว่างตลาดอเมริกาตลาดยุโรปกระทบกับการส่งออกผักผลไม้ของไทยมากน้อยแค่ไหน
ถ้าถามว่ากระทบกระทบไหมเนี่ยอืม จริงๆคนที่ทำอยู่เนี่ยเขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยกังวลเรื่องพวกนี้นะเพราะว่ายังไงเนี่ยคนที่กินอยู่เนี่ยก็กินเหมือนเดิม
ค่ะ ยังคงกินอยู่
กินเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนหรือไม่ได้ไม่ได้ลดจำนวนแต่มีจะเพิ่มปริมาณขึ้น
ค่ะ
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นมาทุกวันนี้เกิดจากปัญหาของเอ่อ หลายคนก็อาจจะบอกว่าเป็นเป็นเรื่องของการกีดกัน
อืม
ใช่ไหมก็เรื่องโดยที่เอาเงื่อนไขต่างๆหรือ regulation ต่างๆกฎระเบียบต่างๆเอามาตั้งเป็นกำแพงในการที่จะนำเข้าให้มันยากขึ้นยกตัวอย่างเช่นปัจจุบันนี้สภาพ
อืม อืม
อี ยู เนี่ยก็ตั้งกฎระเบียบขึ้นมามากมาย
อืม
ที่เกี่ยวกับหนึ่งสารพิษตกค้าง
ค่ะ
ต้องมี ตามกฎระเบียบที่เขาห้ามไว้สอง
อืม
แมลงศัตรูพืช
อืม
แล้วก็สามพวกเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆที่เราเรียกว่าเชื้ออีโคไลซัลโมเนลลาที่ทำให้ท้องเสียเนี่ย
อืม ค่ะ
สามตัวเนี่ยเป็นเป็นกำแพงหรือเป็นกฎระเบียบที่หลายคนก็อาจจะมองว่าตัวนี้มันเป็นเรื่องของ non tariff barrier หรือว่าเป็นกำแพงที่กีดกันทางการค้า
อืม อือฮึ
แต่ถามว่า ทางสหภาพยุโรปเนี่ยเขาเลือกปฏิบัติไหมเขาก็ไม่ได้เลือกปฏิบัติคือทุก
เขาก็เป็นอย่างนี้กันทุกประเทศ
เป็นทุกประเทศ
ค่ะ
ก็นั้นเราก็ต้องย้อนกลับมาถึงที่ตัวเราแล้วว่าเอ้ยถ้าเกิดเราจะผลิตแล้วให้มันตรงกับความต้องการของตลาดจริงๆเนี่ยเราต้องปรับตัวนะเพราะแต่ก่อนเนี่ยเราปลูกผักผลไม้ไม่ว่ากะเพราโหระพา
อืม
ตะไคร้ใบมะกรูดอะไรต่างๆเนี่ย
ขายได้
เราก็ปลูกตามธรรมชาติปล่อยตามตามธรรมชาติมีแมลงติดไปอะไรต่ออะไรก็ไม่เป็นไรแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยแมลงเองก็ดีเนี่ยไปแล้วก็ไประบาดในประเทศเขา
อืม
มาก ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะอินเดียปากีสถานแถวทาง
โดนหมดอ่ะโดนหมดอ่า
โดนหมดเลยโดนหมดแล้วพวกนี้เนี่ยเขามีของเขาเนี่ยมีการจดบันทึกไว้ละเอียดมากแล้วเขาก็
ค่ะ
alert กลับมาให้เราเห็นว่านี่นะ
อืม
ปีนี้นะมี พบตรวจสารพิษตกค้างพบกี่ครั้ง
เจอนั่นอ่า
ในประเทศไทยในผักชนิดอะไรในผลไม้ชนิดอะไรในประเทศ อินเดียปากีสถานมาเลทุกทุกประเทศเจออะไรนะเขาขึ้นมาให้เป็นเป็น
เจออะไร อืม
record ไว้เลยแล้วก็สร้างกฎกติกาขึ้นมาเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้
อืม ค่ะ อืม
ถือว่าเข้มงวดที่สุดในโลกในสหภาพอี
คือตลาด
ยู
อี ยู นะ
ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ประเทศ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ประเทศก็คือสมาชิกของยูโร European
ครับ
Union เนี่ยนะคะออกมาเนื่องจากว่า
ครับ
มาตรฐานอะไรต่างๆมักจะมาจาก อี ยู
ครับ
นะคะเป็นเป็นต้นแบบ
เนื่องจากประเทศเขาเจริญก้าวหน้า
ถ้าเทียบระหว่างถ้าเทียบระหว่างสหรัฐ
ครับ
นะหมายถึงอเมริกาทวีปอเมริกากับทวีปยุโรปเนี่ยอันไหนเข้มงวดกว่ากัน
ครับ ครับ อเมริกาเองเนี่ยที่จริงเนี่ยถามว่าเข้มงวดไหมคืออเมริกาเนี่ยชัดเจน
อ่า
ชัดเจนในเรื่องของเช่นเราบอกว่าเราจะเอามะม่วงไป
ค่ะ
อเมริกาบอกเลยถ้าเกิดเอามะม่วงไปต้องฉายรังสี
อืม โอเค
ถ้าเกิดเอามังคุดไปต้องฉายรังสีใช่ไหม
อืม
ถ้าเกิดเอามะพร้าวไปมะพร้าวอ่อนไม่ต้อง
ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้คือชัดเจนว่าแต่ว่า อี ยู เนี่ย ผัก ทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
ลมเมทิลโบรไมด์ก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมีพวก
อืม พิษตกค้างอืม
พิษตกค้าง หรือว่าทำลายบรรยากาศโลกอะไรก็ตามทีอ่ะสิ่งเหล่านี้มันกลายเป็น เป็นเงื่อนไขหรือว่าสารพิษตกค้างเนี่ยห้ามใช้สาร
อืม
เยอะแยะไปหมดเลย
อืม
สองสามร้อยที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟัง
สองร้อยสามสิบเก้าอย่าง
<laughs> นั่นแหละเออคือห้ามไปหมดเลยเพราะฉะนั้นพอห้ามไปหมดเสร็จเรียบร้อยเลยเนี่ยไอ้พวกแมลงศัตรูพืชเนี่ยพอเราห้ามใช้ยาปั๊บแมลงศัตรูพืชก็เยอะ
ค่ะ ค่ะ
พอเยอะก็ไปพอผ่านสารก็ไปเจอ
อืมแมลงอีกอืม
แมลงศัตรูพืชพอผ่านแมลงศัตรูพืชก็ไปเจอเชื้อ
อืม
พอสามด่านเนี่ยเจอเข้าไปเนี่ยเราเรียกว่าเมืองไทยน็อก
นอกเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
เพราะว่า ของเราเนี่ยยังปลูกคือเราเราก็บอกว่าเอ้ยเราต้องปลูกแบบเนี้ยเราจะทำของเราอย่างเงี้ยเราไม่ได้คิดพัฒนาที่ถ้าเราเทียบกับญี่ปุ่นไต้หวันนะเยอะพวกนี้เขาปลูกใน
อืม อืม
greenhouse แล้ว
ค่ะเขา
ใช่ไหมเพราะเขารู้ว่าใช่
เกาหลีก็เหมือนกันเกาหลีก็กรีนเฮาส์อืม
เพราะเขารู้ว่าที่เนี่ย
อืม
ขายได้ราคาแน่
อ่า
ไม่งั้นเขาคุ้มเขา
ตลาดอยู่นั่นล่ะอืม
ครับ ฉะนั้นแต่ว่าไทยเนี่ยตอนนี้ยังมีน้อยมากที่จะปลูกใน greenhouse
อ่าฮะ
ก็พยายามไปเอาไอ้แนวนวัตกรรมต่างๆเช่นการลมควัน อะไรก็ตามที่การล้างการล้างด้วยโอโซนการอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยซึ่ง
อืม อืม
ซึ่งที่จริงมันแก้ที่ปลายเหตุ
ค่ะก็ต้องเริ่มจากเรื่องเรื่องจากการปลูกก่อนเลย
ปลูกเลยแล้วถ้าเกิดมันมันสะอาดที่แปลงเนี่ยปลายทางมันก็สะอาด
ค่ะ ค่ะ มันก็สลับใช่อ่ะ
ครับแต่นี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ไปพัฒนาตรงนี้เนี่ย
อืม
น้อยมากในในประเทศไทยที่ผู้ประกอบการหรือ เกษตรกรเนี่ยที่จะกลับไปพัฒนา พืชผักผลไม้ที่ปลูกในโรงเรือน
อืม ค่ะ
ก็ยังคิดว่ามันเป็นต้นทุนที่สูงแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างสมมติว่าถ้าเกิดพริกเนี่ยถ้าเราปลูกแปลงธรรมดาเนี่ยเราเราซื้อมาสัก
อืม
เจ็ดแปดสิบบาท
อืม
แต่ถ้าเกิดเราปลูกในโรงเรือนเราสามารถขายได้ร้อยร้อยยี่สิบบาท
อืม
แล้วเราส่งไปเนี่ยทางนู้นก็รับ เพราะว่าถ้าเกิดผ่านเกณฑ์ผ่านกฎระเบียบของเขาเนี่ยทางนู้นรับทางสภาพ
ค่ะ อืม
อี ยู
ค่ะ
แต่เนื่องจาก ประเทศประเทศไทยเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางของของไม่ใช่แค่สภาพยุโรป
อือฮึ
มันก็ยังส่งไปตะวันออกกลางซึ่งไม่มีกฎระเบียบอะไรเท่าไหร่
มันยังมีตลาดอื่นตลาดอื่นที่เบาๆหน่อย
ใช่ไหม ใช่แล้วก็ไปทาง ฮ่องกงไปทางแคนาดา
ฮ่องกงบ้าง ตลาดในเอเชีย
ใช่ไปรัสเซีย
ตลาดอืม
แล้วก็ไปทางทาง สิงคโปร์เราไปทางบรูไน
อืม มาทางใต้ลงมา
มาทางใต้เราพวกนี้กฎระเบียบจะน้อย
น้อยลงหน่อย
ยกเว้นถ้าเกิดไปที่ ญี่ปุ่น
อืม
เกาหลีอันนี้ก็เข้มงวดหน่อย
อ่ะก็จะมีเฉพาะอีกอืม
ออสเตรเลียก็จะเข้มงวดหน่อยใช่ไหมนิวซีแลนด์ก็จะเข้มงวดหน่อยแต่จีนเองเนี่ยที่เป็นตอนนี้ถือว่าเป็นตลาดใหญ่ของเรา
เข้มงวดเข้าไปอีก อืม ตลาดใหญ่คนเยอะ
คนเยอะ
ยิ่งกับอินเดียด้วยไหม
ใช่ อินเดียเนี่ยเขาเนื่องจากเขามีมีความเฉพาะของเขาแต่ตอนนี้ตลาดอินเดียกลายเป็นตลาดเขาเรียก blue blue ocean คือหมายถึงว่าเป็นตลาด
ฮะ น่า สนใจนะ ฮ่าฮ่า เพราะว่าคนอินเดียเนี่ยคนอินเดียเนี่ยเขารวยขึ้น
virgin ใช่
เขารวยขึ้นแล้วคนอินเดียสังเกตว่าชอบไทย
ใช่ใช่
นะคะสุดสัปดาห์เนี่ยจะเป็นคนอินเดียพอๆกับคนจีนเลยนะมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย
ครับ มาเพื่อกินอาหาร
มาเพื่อกินอาหารจริงๆเลยแล้วก็เป็นยอดฮิตเลย
ครับ ยอดฮิต
มีโอกาสได้คุยกับสมาคมมิตรภาพไทยอินเดียเนี่ยเขาบอกเลยบอกว่าเมืองไทยยอดฮิตแล้วคนไทยนิสัยดีเขาบอกอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ
ใช่ ครับ ครับมาแล้วแบบคุ้มอ่ะ
มาแล้วคุ้ม weekend เลยเนี่ยมา weekend
คือเสียค่า เสียค่าใช้จ่ายมาเนี่ยแล้วก็มาถึงก็แค่ทานอาหารอย่างเดียวนะ
คุ้มละ
ตะเวนทานอาหารอย่างเดียวก็คุ้มแล้วใช่ไหมเพราะว่า
ค่ะ ค่ะแถมมีอาหารตาอาหารใจอีก
ครับ
อืม
แล้วก็เวลาทานเนี่ยเขาก็จะเน้นทานเรื่อง herb ของเรา
ใช
ซึ่งต่ลาด herb หรือตลาดสมุนไพรเราเนี่ยยังเป็นตลาดที่ใหญ่มาก
ใหญ่มากตลาด
ใหญ่มาก
คุณผู้ชม herb เนี่ยที่เป็นเรื่องสมุนไพรเนี่ยตลาดโลกใหญ่มากนะ
ใหญ่มากครับ
ใหญ่มากทีเดียวเลยทีเดียว
ขอให้สะอาดปลอดภัย
ค่ะ
ใช้ได้หมดเออ
เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยเราเนี่ยมี Product เยอะ
ครับ
นะมี Product เยอะเอาแค่ scope แค่ผักผลไม้เนี่ย Product เราก็มหาศาลและนับเป็นพันๆชนิดเนี่ยนะคะตลาดอยู่ไหนบ้างเนี่ยค่อนข้างเห็น
ครับ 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 ชัดเจน
ทำยังไงอ่ะถึงจะให้คนรุ่นใหม่เข้าใจ
ผมไปพูดทุกที่แหละครับว่าไอ้การที่เราจะปรับตัวเองได้เนี่ยคือต้องปรับทัศนคติอย่าไปคิดว่า
ฮะ อืม ปรับวิธีคิดอืม
ตลาดใช่อย่าไปคิดว่าตลาดเนี่ยมันเรื่องมากคือหลายคนเนี่ยรุ่นเก่าๆเนี่ยมองว่าตลาดเนี่ยเรื่องมาก
อืม อืม
แต่แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่เพราะว่าตลาดเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้บริโภคเพราะฉะนั้นผู้บริโภคมีอำนาจในการตัดสินใจในการซื้อเงินในกระเป๋าเขาอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมเขาจะฟักออกซื้อเนี่ยใช่ไหม
จะรู้ว่าเงินจากกระเป๋าเขาเนี่ยทำยังไง
แล้วกว่าเขาจะมีเงินอยู่ในกระเป๋าได้เนี่ยนะนั่นหมายถึงว่าเขา ก้าวขึ้นมาสู่ คนที่มีฐานะปานกลางขึ้นไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าเวลาเวลาสินค้าไทยที่ไปอยู่ที่นั่นโดยเฉพาะผักผลไม้เนี่ยเราขนผ่านเครื่องบิน
อืม
ยันต้นทุนที่จะไปไปขายที่นู่นมันสูงอยู่แล้วยันคนที่จะคนที่จะซื้อซื้อบริโภคได้เนี่ยต้องเป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างค่อนข้างดียันพวกนี้เขาจะเลือกซื้อสินค้า
ค่ะ อืม อืม ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าสินค้าไปทางเครื่องบิน
ครับ
นะมันก็จะมีหลายอย่างสินค้าที่ไปทางเครื่องบินหรือสินค้าที่ไปทางเรือทางเฟดก็มีอะไรเงี้ย
ครับ ครับครับ
ใช่ไหมคะอ๋อ
ถ้าผลไม้ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าผลไม้ที่ที่มันสามารถที่จะเดินทางได้อย่างมะพร้าวใช่ไหมมะพร้าวอ่อนเนี่ย
ไอ อืมอันนี้ไปฮะ
นิยมมาก
ฮะ
ทุกทั่วโลกนี้นิยมมากแล้วก็ทุเรียนไปเรือเพราะว่าไปใกล้ๆได้ใช่ไหมมังคุดเป็น
ฮะ ฮะ ได้อืม อะไรเงี้ยเปลือกหนาอืม
เปลือกหนาแล้วก็เป็น
เดี๋ยวนี้กล้วยก็ได้แล้วค่ะอืม
ใช่เป็นเขาเรียกอะไร Queen of Fruit ใช่ไหมอันนี้คนนิยมทั่วโลกมังคุดไทยนี่คนนิยมทั่วโลก
ฮะ ฮะ ฮะ
ทุเรียนไทยนี่คนนิยมทั่วโลก
ส้มโอก็ได้
ส้มโอก็ได้
ฮะ
ส้มโอก็ได้และพวกนี้ไปเรือหมดใช้เวลาเดือนสองเดือนอยู่ได้มะขามหวาน
ออกมา อ่าใช่มะขามหวานนี่ฟิลิปปินส์ยอดฮิตเลย
ใช่ไหม ครับ
ฮะ
แล้วก็ไปสามารถไปเรือได้แล้วก็สามารถไปเก็บได้เป็นทีหนึ่งหลายหลายเดือน
ค่ะ
สามารถที่จะไปบริหารตลาดได้ง่ายใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไอ้พวกที่ใช้เวลาระยะเวลาสั้นๆเช่นผักใบ
อืม อ่า
ผลไม้ที่ต้องการรสชาติใช่ไหม
อืมลองกองนี่ก็ไม่นานฮะ
พวกนี้ ไม่นานพวกนี้ก็ต้องใช้ขนส่งโดย
กรรมวิธี
เครื่องบินแล้วก็ต้องมีองค์ความรู้ในเรื่องของ
ฮะ
post harvest ในการบริหารจัดการ
ฮะ เออใช่เนี่ยนะคะออกมาค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงแรกของรายการเนี่ยเราบอกไปแล้วเลยว่าสถานการณ์เรื่องของการส่งออกพูดถึงเรื่องของสภาวะที่สินค้าไทยเราเดินทางไปสู่ตลาดตลาดอยู่ตรงไหนบ้างแล้วเราทำอย่างไรนะคะก็อย่างน้อยๆเนี่ยเราต้องปรับวิธีคิดกันแล้วนะคะแล้วก็
ใช่ไหมฮะ
Product ของไทยยังเป็นที่นิยมอยู่พักสักครู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูในช่วงที่สองของรายการว่าตัวขับเคลื่อนที่จะทำให้การส่งออกสินค้าเกษตรของไทยเนี่ยมันเดินไปได้ตลาดเดิมเป็นไงตลาดเอเชียเป็นยังไงตลาดเอเชียใหม่หรือเราจะมียุทธวิธีอย่างไรพักสักครู่ค่ะ